สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตส่องเสือจิ๋วหลวง พ่อเพี้ยนนะ วัดเกินกฐินนะ กับสิงห์ของท่านนะ ก็จะ พูดไม่เยอะนะคลิปนี้ถ้า ถ้าไม่จำเป็นนะ องค์นี้ได้มาหนึ่งร้อยบาทนะจากวัดเมื่อก่อนเมื่อ ปีสองปีที่แล้วราคาองค์ละร้อยบาท ช่วงหนึ่ง ประสบการณ์เยอะนะรุ่นนี้นะช่วง หลวงพ่อเพี้ยน อันมรณภาพใหม่ๆนะ เป็นเสือที่มี ประสบการณ์มากนะ เท่าที่ ฟังจากเขาเล่ามานะ บางคนก็บอกว่า มีคนมาจะข่มขืนนะ ข่มขืน ผู้หญิงนะ่ะ แล้วก็ คนที่จะข่มขืนเขาเห็น หน้าผู้หญิงนะ เป็นเสือ แล้วก็ทำให้ผู้หญิงคนนั้น รอดนะ รอดปลอดภัยหลังจากนั้นแล้วก็ตำรวจไป <coughs> ไปตามจับไอ้หมอนั่นที่จะข่มขืนผู้หญิงนะเขา เขาก็บอกว่า แล้วตำรวจถามถามว่าทำไมถึงถึงหนีอ่ะ แล้วก็คนร้ายก็บอกว่าเห็นหน้าผู้หญิงน่ะเป็นเสือนะ รุ่นนี้ก็ประสบการณ์เยอะนะแล้วก็ หลายเรื่องนะถ้าที่ผมจำได้นะเท่ากับ ขโมยเนี่ยขโมยรถขโมยอะไรเนี่ยก็เห็น จะขับรถไปแล้วก็เห็นว่ามีเสือ มานั่งทับเลยนะ เสือจิ๋วหลวงพ่อเพี้ยนนะ ร้านโบเฟื่องอารมณ์นะเคยพูดว่า หลวงพ่อเพี้ยนเคยพูดว่าเสือของท่านนี่เป็นเสือของพระโพธิสัตว์นะ นะ ตัวเล็กๆนะเสือเสือจิ๋วหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะ วันนี้มีคนรู้จักนะที่ทางฝั่งเรานะเขา ขอเช่าไปก็เลยแบ่งเขาเท่าทุนนะ เห็นว่าชอบเหมือนกันก็เลยว่าจะแบ่งให้ วันนี้น่าจะไปส่งกันแล้วเนี่ย เสือจิ๋วหลวงพ่อเพี้ยน ที่แรกผมเช่ามาห้าตัวนะห้าตัวแล้วก็ น้าสาวแบ่งไปตัวหนึ่งแล้วก็ หายสอง เหลือสอง มามีคนมาแบ่งอีกแล้วเนี่ย เท่ากับว่าผม ก็จะเหลือ ตัวหนึ่งนะ ประสบการณ์เยอะนะรุ่นนี้ เสือจิ๋วหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกิดกฐิน มันเบลอนะภาพมันเบลอ ตอนนี้ราคายังไม่แพงนะ ที่ร้านโบเฟื่องอารมณ์นะผม แอดไลน์ถามอ่ะก็ราคาก็ยังไม่ไม่แรงนะ ถ้าใครชอบก็เข้า YouTube ได้นะ ร้านโบเฟื่องอารมณ์ ซ่องเล็กกิตินะครับ ไปถ่ายนะ ประสบการณ์เยอะรุ่นเนี่ย คนถูกหวยถูกอะไรเยอะนะ เกี่ยวกับเสือรุ่นนี้เนี่ย นี่ก็จะเป็นสิงของท่านนะ ตัวเล็กๆนะของท่านนะ ตัวใหญ่ก็มีราคาก็จะประมาณห้าร้อย ห้าร้อยขึ้น ห้าร้อยอัพ วันนี้ก็ขอส่องเท่านี้นะ